เอ๊ะ นี่มันเกมอะไรกัน Expedition 33 อย่างนั้นเหรอ ระดับความยาก โอ้ มีเนื้อเรื่องนักสำรวจนะครับ แล้วก็อะไรเนี่ย ผู้เชี่ยวชาญ แน่นอนเราเป็นผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้ว เออ
If you're gonna give someone flowers,
ถ้าคุณอยากให้ ดอกไม้ใครสักคน
you should probably do it before they wither and die.
คุณควรรีบทำมันก่อนที่มันจะเหี่ยว ตายนะ มึงเป็นใครเนี่ยฮะ
What the flower?
มึงเสือกอะไรกูฮะ อืม ลูมิแอร์ นั่นอะไรเนี่ย เลขสามสิบสี่ โอ้ทำไมเมืองที่นี่มันดูเละเทะเละตุ้มเป๊ะอย่างนี้ล่ะเนี่ยฮะ ว่าไงอีหนู จะไปไหนเอา
Come on,
แน่ ท่านคงไม่ลืมดอกไม้ไว้ที่
you're not going to forget your flower here, are you?
นี่หรอกใช่ไหมไอ้ดอกเมื่อกี้อ่ะ วู้ ต้องเอาดอกไม้อีก อ่ะอ่ะเอาก็เอา
All right, let's go.
อืมดูเหมือนเราจะ
Can't believe Sophie already turned thirty-three.
ต้องเอาดอกไม้ไปให้สาวนะครับผม
She looks so much younger than you.
โอ้โห
Thanks.
ได้
Hmm.
Hmm.
อะไรอะ
What?
You look tense.
อะไร
Yeah,
ดูเครียดอะ
I, uh...
I know what you need.
อะไรอยู่ๆก็มาท้าชกท้าตี เอาได้อีเด็กนี่นี่ วอนซะแล้ว มา อะไรสอนเล่น เออเออเออโอเค ปึ๊บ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  ตี ตีปุ๊บจะได้มานาหนึ่งหน่วย ป้าบเขาให้ เออ อะไรมาเอลจะโจมตี ทำไม ทำไม จะทำอะไร เฮ้ย กด Q เพื่อดอสหลบได้ โอเค หลบ เอ้ย ฮ่าฮ่า ไม่ได้แดก ไง แล้วก็เราสามารถใช้ skill ได้ โอเค เอา skill อะไรดี ชาร์จ เอ่อ บังคับให้กด skill Q โดน เออ Quick Time Event อื้อ อื้อ อะไร อันนี้ก็คือ parry ถ้า parry ได้เราจะได้ mana หนึ่งหน่วย โอเค เออ โอ้สองที เอ้ยสามที อื้อ ป้าบเขาให้ หน้าสั่นไปดิ เอ๊ะ โอ้ ตอนนี้แขนเราชาร์จเต็มแล้วนะครับ เราสามารถใช้ skill นี้ได้ ไป
For those who come after.
อื้อ ผมไปตั้งเป็นอัตโนมัตินะครับ เราจะได้ไม่ต้อง Quick Time Event เอง <laughs> คือผมแก่แล้วผมกลัวกดไม่ทัน
You won.
คุณชนะ แล้ว
Now, don't you feel better?
โอเค
I see. All right.
แกมัน กระจอกไอเด็กน้อยมาเอ
I saw her near the red and white tree.
ล
Yeah.
เขาบอกว่าสาวยืนอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวคุณจะหาว่าผมโกง ผมไปตั้งไอ้นี่ก่อนก็แล้วกัน Quick Time Event ให้มันกลับมาเป็นปกตินะ นี่อ่ะเดี๋ยวผมจะกดเองก็แล้วกันไม่ต้องอัตโนมัติแล้ว
Sophie's down there.
อืมดูเหมือนคนที่เราจะเอาดอกไม้ไปให้อยู่ข้างล่างนี้นะครับ ผม
I know.
เออรู้แล้วจะไปเดี๋ยวนี้แหละ
Good luck.
อะไร
I'll be here for you if things
หากเรื่องต่างๆไม่เป็นไปตามแผน
Thanks.
รออยู่ตรงนี้เหรอ
Late, isn't it?
นั่งแกหวังอะไรฮะดังเด็กน้อย ฉันน่ะโตแล้วแกยังเด็กอยู่เลยแกหวังอะไร ลงลงลง <laughs> โอ้นี่น่ะเหรอคนที่เราจะต้องมาเจออ่ะฮะเออคือว่าสำหรับงานเออผมขอเสียบดากเอ้ยเสียบดอกกุหลาบให้จะได้ไหมครับ แน่นอน ดอกกุหลาบนะไม่เสียบอย่างอื่นได้เลยพี่จัดให้นี่เสียบทั้งก้านเลย <laughs> อืมดูสวยดีนะเนี่ยขอบคุณนะจ๊ะอืมดูเหมือนจะอยากพูดอะไร <laughs> พูดไม่ออกเออเออ
Walk me to the harbor.
เดินไปส่งฉันที่ท่าเรือหน่อยได้ไหม
Yes.
โอ้แน่นอนกำลังรออยู่เลยนึกว่าจะไม่ชวนซะแล้วอ้าวอยู่ๆเราได้เล่นเป็นนางผู้หญิงคนนี้กดตัวทีเพื่ออ๋อสลับได้ขอดูใต้กระโปรงหน่อยไม่เห็นแฮะ <laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ยถังขยะก็แค่ถังขยะขอบคุณที่แจ้งให้ทราบไอ้บ้าอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรตรงนี้แวบแวบแววแววของหรือเปล่าขอเก็บแล้วนะครับชะแวบหนึ่งร้อยยี่สิบห้าโคม่าเอามาทำอะไรนี่เวทีอะไรอ่ะกำลังรับสมัครพนักงานเอ้ยไม่ใช่คนสำหรับภาคีสำรวจในอนาคตจำนวนอาสาสมัครลดลงทุกปีอ่ะอืมนี่ใครอ่ะ
Why does Manon keep saying
ทำไมมานงถึงเอาแต่พูดว่าความตายมาเยือนเราทุกคนล่ะเอาแล้วมันจริงไหมล่ะไอ้แว่นเอ๊ทุกคนมารวมตัวกันมีเทศกาลอะไรหรือเปล่าเนี่ยปึ๊บตลาดดอกไม้ผู้คนกำลังซื้อดอกไม้ให้คนที่รักก่อนที่พวกเขาจะถูกถูกอะไรวะกอหมาดกอหมาดนี่คล้ายๆคอมมาดไหม <laughs> ผมว่าต้องมีคนเล่นมุกนี้แน่เลยอ่ะเสียงมันคล้ายๆกันหน่อยกอหมาดคอมมาดเนี่ยคอมมาดก็ที่ขายคอมไง
Hi, Gustav.
โอ้โหคนที่เท่เป็นบ้าเลยฮะเล่นกีตาร์คนเดียวโคตรฟินโคตรอินดี้ไอหมอนี่ทำอะไรเนี่ย
Hmm.
โอเคครับจากบทสนทนาเมื่อครู่นะครับเขาบอกว่าเรากับไอผู้ชายไอกุสตาฟที่ว่าเอาดอกไม้มาปักเธอเป็นแฟนเก่ากันนะครับตอนนี้เลิกกันแล้วส่วนไอหมอนี่จะบอกว่าอยากได้แรงบันดาลใจในการวาดภาพนะครับอยากได้แรงบันดาลใจอ่ะจัดให้จะให้เราทำอะไร
You may start. Here,
เริ่มได้เลยเอานี่สตรีผู้งดงามรับพู่กันนี่ไปและแสดงความเกรี้ยวกราดของเจ้าให้ข้าเห็น
Okay, I guess.
เออก็ได้อะยังไง <laughs> ยังไงนะ
Come
โอ้โหตีกันเอง
Beautiful move.
เอ้ยหลบหลบเอ้ย เอ้ย เฮ้อไม่ได้แดก
Splendid. One more time.
อะไรให้หลบอย่างเดียวเหรอ อือ อี อย่าตีฉัน ทำไม ฉันซ่อนเงินเธอไว้แต่เธอหามันเจอเป็นความผิดของฉันเหรอ ฉันเป็นคนหามาฉันควรเก็บไว้เองสิ เออไม่ใช่ <laughs> ไม่น่าจะเลิกกันด้วยเหตุผลนี้แน่นอน โอเคครับหลบได้แล้ว ยอดเยี่ยม โอ้โหวาดเสร็จในพริบตา เก่งชิบหาย
It's one of the few choices I can make.
ตรงนี้มีเวทีด้วยแฮะ เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะตัวอะไรวะ มีนักแสดงละครไม้ท่าทางประหลาดยืนอยู่ สวัสดี นักแสดงละครใบ้ตอบสนองมันโจมตีเอ้า
Help!
<laughs> มันตีเราเลยเหรอ มีมิปกป้องตัวเอง ตั้งโล่ขึ้นมา โอ้คลิกขวา ทำอะไรได้อะเดี๋ยวนะ ยิงเหรอ ป้าเพราะโอ้ damage หนึ่งอย่ายิงเลยโอ้เสียเสีย mana หนึ่งแต้มด้วยนะ โอเคงั้นเราใช้ท่า basic ผมจะต้องกด spacebar เองนะครับเออนี่ไงกดพลาดแล้วเพราะว่าผมไปปลดล็อกไอ้นั่นแล้วไงโอ้โอ้ โอ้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 โหตีโคตรแรงเลย โอ้ โอ้โห mana ไม่พอต้องตีธรรมดา อือโอ้เราตีมันทีละห้าเนี่ยนะ อะไรอะไรเอ้ยเอ้ย เอ้ย พอแล้วโอ้โห parry ได้หมดว่ะ สุดยอด โอเคตอนนี้ผมได้ overcharge แล้วนะครับ ลองดูซิ
For those who come after.
อือ อือ ไอ้นี่มันระดับยากสุดนะเนี่ย เอาศัตรูติด stun นะครับมึนงงเราได้เล่นฟรีหนึ่ง turn เอาสวยดิอย่างนี้ เอาไปเลย ป้าบ ป้าบ ตายยังโอ้โหเลือดมันเหลือนิดเดียว เอายังมึนงงอยู่ก็ตายซะเหอะเองอ่ะอือ หน้าแหกเกือบไปแล้ว
That was close.
แล้วอยู่ๆมันจะตีเราทำไมวะ
Thanks, Gustav.
ขอบคุณกุสตาฟ
Did someone build this?
มีใครสร้างไอ้นี่ขึ้นมาเหรอเนี่ย
There's something on its body.
มีบางอย่างอยู่บนตัวมันด้วย อะไรวะ แผ่นเสียงสามารถใช้ได้ที่แคมป์ ได้แผ่นเสียงมาครับ เขาบอกว่ามันจะมีพิธีบางอย่างครับพิธีคอมมาด
I've always loved the harbour.
<laughs> พิธีกอมมาดนะครับที่นี่ นารีจิตรกรจะตื่นขึ้นในไม่ช้า โหชื่อโคตรเท่เลยว่ะนารีจิตรกร และการกอมาดจะเริ่มต้นขึ้น ต้องการไปที่ท่าเรือหรือไม่ เอาไปไปไป ไปเลย อะไรคือกอมาด
Why?
ทำไมคุณทำเสื้อนี่ให้ผมอะ
I, uh...
เออคือฉัน
I
ฉันอยาก เห็น
wanted to see you
คุณใส่มัน ละ
wearing it.
ได้ปะเออก็ได้ <laughs> ชุดสำรวจนะครับ
Oh, you like uniforms now.
น่าจะใช่ โอเค มาใส่เลยแล้วกันโอ้โอ้อะไรแข็งๆทิ่มตูดผม <laughs> โอ้โคตรเท่ สามสิบสาม
This too is
นะครับ นี่เป็นมรดกของคุณนะ
your legacy.
โอ้โหเท่มาก
In a way,
ในแง่หนึ่ง
it's yours too.
โอ้เสียงผิดมันก็เป็นของคุณเหมือนกันนะเออโอเคครับตอนนี้ทุกคนกำลังยืนชมเสาหมายเลขสามสิบสี่นะครับมันคืออะไรกันอุ้ยกลายเป็นขาวดำฮะโอ้นี่ไงนาดีจิตรกรตื่นแล้วอุ้ยตัวใหญ่โคตรเลยนางทำอะไรอ่ะฟลิปฮะทุกคนยืนงงมันทำอะไรกลายเป็นเลขสามสิบสามนะครับโอ้เขาดาวเหรอโอ้แต่ภาพสวยมากเลยนะเฮ้ยตรงกับชื่อรุ่นเราเลยอะรุ่นคณะสำรวจเฮ้ยนางร้องไห้เหรออุ้ยตาเหลือกเลยเอ้ยเฮ้ยคนหายกลายเป็นดอกไม้อ๋อหรือว่าคนที่ใส่ใส่สร้อยคอดอกไม้ก็คืออ๋อต้องตายแล้วเหรอโอ้โหมันโหดเหมือนกันนะเรื่องเนี้ยเฮ้ยเพิ่งเริ่มเกมเองเอา dark ขนาดนี้เลยเหรอนี่ไงใส่สร้อยคอดอกไม้นะครับตายน่าจะเกี่ยวกับอายุผมว่านะอายุแบบว่าเกินสามสิบสามอ่ะต้องตุยอ้าวกลายเป็นฝุ่นเลยเป็น พี เอ็ม นะครับงั้นก็หมายความว่าเธอด้วยอย่างนั้นเหรอ
I'm here.
ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่แล้วคุณจะไปคอมมาดใช่ไหมไม่ใช่กูโดนคอมกูโดนกอมาดไอเวน <laughs> กูไม่ได้ไปคอมมาดนั่นไงเออโอ้โหกายสลายฝากซื้อการ์ดจอด้วยกูบอกก็ไม่ใช่อือหือคือตายตายจริงเลยนะเนี่ยโอ้กลายเป็นผุยผงเลยนะครับโอ้โหแค่เริ่มเกมก็เอาขนาดนี้เลยเหรอโอเคนะครับก็สรุปประมาณคร่าวๆนะครับก็คือไอ้เสานั่นน่ะมันแบบว่าลดลงมาเหลือสามสิบสามนะครับคนที่อายุสามสิบสี่ปีก็จะตุยหายไปโอ้โหคือมันลดลงเรื่อยๆทุกปีนะครับผม เฉลี่ยคนประเทศ เมืองนี้นะครับ
Let's at least check on Maelle and my apprentices.
อายุแค่ สามสิบกว่าปีก็ตุยแล้ว เราจะต้องแบบนี่ไงเราเป็นภาคีสำรวจนะครับเราจะต้องไปสำรวจที่นู่นว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าเออจะว่าไงดีอะไอ้รุ่นก่อนๆเรานะครับไปแล้วก็ไม่ได้กลับมานะครับ <laughs> เหลือเราที่จะต้องเป็นรุ่นต่อไปที่จะไปสำรวจว่ามันเกิดเรื่องบ้าอะไรกันขึ้นวะเนี่ย อ้าวอีหนูที่เจอกันตอนแรกเนี่ยมายืนทำอะไรตรงนี้คน เดียว ฮะ
I knew I'd find you here.
ฉันรู้จะ เจอเธอที่นี่ฮะกำลังลังเลที่จะไปสำรวจอยู่ใช่ไหม
Having second thoughts about the expedition?
He.
โอ้โหนางนี่บอกว่าพร้อมมากกว่าเราซะอีก พี่เรียกว่าพี่นะครับเรา เป็นพี่ชายเธอหรือเปล่า
Yeah, I know.
อืมฉันรู้ฉันรู้
Look, I know we've been over this, but as your guardian, I need to say this one more
ใน ฐานะผู้ปกครองฉันต้องพูดเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะ
The rest of us only have a year left, but you've got nine good years before your Gommage.
เข้าใจไหม เออพวกเราอะ เหลือเวลา แค่ปีเดียวก็จะตุยหายไปแล้วแต่ว่าเธออะ ยังอีกตั้งเก้าปีก่อนจะถึงพิธีคอมมาเอ้ยกอมาดไอ้นี่ก็ยังเล่นคอมมาดอย่าง เดียว
You don't need to leave here.
ไม่จำเป็นต้องไป เสี่ยงนะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ดีกว่าไหม
I work it is.
One year out there is better than nine years in here.
หนึ่งปีข้างนอกนั่นดีกว่าเก้าปีในนี้นะหนู ว่า
I know you think that.
เอาละเราคุยกัน มากพอแล้วตาแก่มาดวลกันเอาอีนี่นี่ท้าตีอีกแล้ว
Come on, old man, let's have a duel.
ตาแก่เลยเหรอ
You're pretty much the oldest man in Lumiere now, no?
<laughs> ตอนนี้คุณก็เป็นชายที่แก่ที่สุดในลูมิแอร์แล้วไม่ใช่เหรอเรานี่น่าจะอายุเท่าไหร่นะ สามสิบสามปีแน่เลย
This time, I'm not messing around.
เพราะเขาบอกว่าเหลือเวลาอยู่อีกแค่ปีเดียวนะ มาอยากตีก็ตีลุย จะตีให้ยับเลยอีนี่นี่ เอะอะเอะอะจะตีอย่างเดียว ต่อยให้ตายอื้อ ฟาด โห มาดิ ทำไร เอ้ยโอ้โหกันก่อนก็ไม่ได้โอ้โหตีครึ่ง
Have no shame losing to a superior fighter.
หลอดเลยอีหนู ไม่น่าอายหรอกที่แพ้กับนักสู้ที่เหนือกว่า ไอ้นี่มันระดับยากสุดด้วยว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเราไปฮิวไหมฟื้นฟื้นฟื้นฟูแป๊บหนึ่งนะ โอเคโทษทีไม่ได้ตั้งตัวโอ้ย โอ้ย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 เอากันก่อนก็ไม่ได้
Hope your Lumina converter works better than your dueling.
บอกว่าเครื่องแปลงลูมิน่าจะทำงานได้ดีอะไรนะอ่านไม่ทันเดี๋ยวดิ โอ้โหหลอดฮิวหมดแล้ว เราต้องสู้กันตัวเปล่าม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 า โอ้โหเราตีมทีสี่สิบเก้า อะไร กะดีๆเออ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวดียังไม่ทันผจญภัยเลย
Now, don't... Hmm.
จะมาแพ้เด็กแบบนี้มีแก้ตัวไหม แก้ตัวแก้ตัว เมื่อกี้ไม่นับเมื่อกี้เธอแค่ฝันไปมันเป็นภาพลวงตาไม่ได้เกิดขึ้นจริงเอาไหม อะไรจะไปผจญภัยแพ้เด็กตัวกระเปียกแค่นี้เนี่ยนะ มาฉันรู้การเคลื่อนไหวของเธอแล้วเออเอาดิแพรรี่ได้เออเอาดิมา เออฉันรู้หมดแล้วว่าเธอจะเคลื่อนไหวยังไงอี จิ๋วอื้อ ตายโหตีที่สิบเจ็ด เออ เออ เออไม่ทันโอ้ โห
Hope your Lumina converter works better than your dueling.
โอ้โหมันหยามเราครับมันหยามเรา มันตีแล้วไม่พอมันดูถูกแล้วด้วย มา โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวกะดี
No shame losing to a superior fighter.
ๆมันมันหยามเลยแล้ว โอเคเราชาร์จเต็มแล้วครับ
For those who come after.
นี่เอาไปเลยท่าไม้ตายอื้ออื้อ เออโอ้โหเกือบหมดหลอดเอาดิ เออ ไอ้บ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่เลยอีหนู ขออีกรอบ <laughs> ขออีกรอบขออีกรอบ อะไรวะ โหยากสุดนี่มันยากขนาดนี้เลยเนี่ย คอมโบ อือ เออ อย่าโอ้จะตายเลือดละสิบสามขอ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  เอ้ยหลอดหลอดยาเราหมดแล้วชิบหาย <laughs> โอ้ นี่เราโดนตีแค่ทีเดียวเราก็จะตุยแล้วใช่ไหม ไม่จริงนะ อย่า อ้า <laughs> กดก่อนอีกแล้ว เอ๊ะมันยังไงฮะมันยังไง เออ ยังไง เอ้ยไอ้นี่ยังไม่ได้ออกสำรวจที่เสาเลยนะ แค่สู้กับ เอ็น พี ซี ก็จะตายแล้ว เออ เออ เอ้ยอะไม่ทัน โอเค อือ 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 อ๋อ เอาใหม่ โอ้กดก่อนเออ เฮ้ยเอาใหม่ เอ้ยโอ้เลมอนเลมอนอย่ากัดนิ้วเลมอนคือนกผมนะนกแก้วมันมากัดนิ้วอยู่เลมอนอย่ามากัดนิ้วตอนนี้เลมอนอย่า
No shame losing to a superior fighter.
เลมอน เลมอนไปอยู่ตรงนู้นก่อน โอ้โห ว่าจะเคาน์เตอร์สวยๆเลมอนนกแก้วผมมันมากัดนิ้วอยู่ที่คีย์บอร์ดนะครับถูกตีไปเลย โอ้ มา ตีมา โอ้กันก่อนเนี่ยเออ เอ้ย เอ้ยเกิดตายเวียนวนกี่รอบแล้ววะเนี่ย มาตีมา โอ้ อะไรวะ
No shame losing.
โอ้ เออ เออ โอเค
Hope your Lumina converter works better than your dueling.
โคตรเจ็บ เลยตอนนี้ โอ้มันทำไมมันถึงตีแรงกว่าเราวะเราพระเอกไม่ใช่เหรอ พระเอกตีสิบกว่า <laughs> เฮ้ย ไอ้นี่มันแค่หัดเล่นไม่ใช่เหรอ มันโหดจัง เออ โดนไปดิ มาแขนเรา overcharge แล้วนะครับ
For those who come after.
โดน อืออือเออ มา อืออือเออ โอ้ จะตายแล้ว หมายถึงเราเนี่ยจะตาย เออ โอ้ อือ parry โอเค มา overcharge ตาย เออ สักที
For the oldest man in Lumiere.
ไม่เร็วสำหรับชายที่แก่ใช่ไหมล่ะ แต่แต่เองอะแพ้หลายรอบมากนะจะบอกให้
Congratulations.
โอ้ใครมา ฮะ โห แต่งตัวดูดีมีชาติตระกูลนะ ตระกูลเลย ตระกูลตระกูลคืออะไรวะ
Oh, hey, Gustav, your sister's here.
โอ้กุสตาฟน้องสาวคุณมาแล้วอ๋อน้องเราเหรอ
I have to go talk to her.
ต้องไปคุยกับ นางแล้ว
Take care of each other. My darling sister has arrived.
น้อง สาว
She'll kill me if I don't say goodbye.
โอ้เรามีน้องด้วยนะครับไง
The chief counselor honors us with her presence.
ว่าไงน้อง สาว หัวหน้าสภา โอ้โห เหมือนกับ เธออารมณ์เหมือนกับเป็นแบบ
What? Still mad I'm going?
คนใหญ่คนโตคนคุมเมืองเลยเหรอ ยังโกรธอยู่อีกเหรอที่ฉันจะไปอ่ะ ฮะ
This is the definition of a fool's quest. My brother's not usually a fool.
มีแต่คนโง่ เท่านั้นแหละที่จะไป
I've heard you say otherwise.
ก็คือทุกคนไปก็คือตายหมดอะไรประมาณนั้นไม่ได้กลับมานะครับ โอเคครับ น้องของเราจะกล่าวสุนทรพจน์ แล้วก็ภาคีสำรวจที่ สามสิบสาม จะออกเดินทางไป พร้อม ลุย อยากรู้เหมือนกันไอ้เกาะเลข สามสิบสามนั่นมันมีบ้าอะไรว่าทำไมคนต้องตายตอนอายุตามจำนวนเลข มา โอ้โห งานเลี้ยงนะครับ กงแอลกอฮอล์กันใหญ่เลย อารมณ์เหมือนกับไปแล้วจะไม่ได้กลับมานะครับผม
Expeditioners.
เรานักสำรวจภาคีดาบแห่งลูมิแอร์
The Sword of Lumiere.
เราขอสดุดีการอุทิศตนของพวกท่าน ก็ คือ
We honor your dedication.
ปลุกใจหน่อย จะไปบุกอะไรตรงนั้นนะครับ
We do not take for granted
เราไม่ได้มองข้ามการที่ท่าน อุทิศปี
that you dedicate your final year of life to keeping hope alive for all of Lumiere.
สุดท้ายของ ชีวิต อื ม เพื่อรักษา ความหวังให้ดำรงอยู่แก่ชาวลูมิแอร์ทั้งปวง
Some of you are leaving to change the world.
บางท่านจากไปเพื่อเปลี่ยนแปลงโลก
Others to discover the secrets of our universe.
บ้างก็เพื่อ ค้นพบความลับแห่งจักรวาลของเรา
Some to protect loved ones.
บ้างก็เพื่อปกป้องผู้เป็นที่รัก บ้างก็เพื่อ
Others to find meaning in our all too short lives.
ค้นหาเป้าหมายใน ชีวิตอันแสนสั้นของเรา
As you sail into the unknown,
ขณะที่ท่านล่องเรือสู่ความ ลึกลับ
know that Lumiere stands with you.
จงรู้ไว้ ว่าลูมิแอร์ยืนหยัดเคียงข้างท่าน
When you battle the Paintress,
เมื่อท่านต่อกรกับนารีจิตรกร
know that Lumiere fights with you.
จงรู้ไว้ว่า ลูมิแอร์สู้เคียงข้างท่าน
Let the stones of her monolith crumble.
ขอให้ศิลาแห่งเสาหินของนางแหลกสลาย โอ
Let her body lie at the end of the world,
้ ยิ่งใหญ่ มาก ขอให้ร่างของนางนอนแน่นิ่งณสุดขอบโลก
unable to paint another death.
มิอาจ วาดความตายอื่นใดได้อีก
Let the stars no longer be hidden
ขอให้ ดวงดาวไม่ต้อง ถูกบดบังด้วยเงาร่างอันกดขี่
by her oppressive silhouette. Let the world once again
ขอให้โลก
watch the sunrise without the shadow of her cursed figure.
ได้เฝ้ามองตะวัน โดยปราศจากเงาร่างสาบเอออ่านไม่ทัน
May the wind of renewal take you to the ends of the earth.
<laughs> ขอให้ สายลม แห่งการเริ่มต้นใหม่นำพาท่านไปสู่สุดขอบโลก โอ้ มาพร้อมลุย สมบัติของข้าน่ะฝังเอาไว้แล้ว อยากได้ก็ออกไปหาเอาสิ <laughs> คนละเรื่อง โอ้มาแล้วครับ
Tomorrow comes.
วันใหม่ย่อมมาถึง เพลงบิวมาก หัวหน่วยสำรวจเรามี แค่นี้
Thanks to you.
ขอบคุณพวกท่าน
Expedition thirty-three.
ลาวภาคีสำรวจที่สามสิบสาม โหขนลุกเลยว่ะ Expedition สามสิบสาม หืม เออว่าอยากรู้เหมือนกันนะเนื้อเรื่องทำน่าสนใจมากเลยนะครับเนี่ย เออเออเออเป็นยังไงวะ บนเกาะนั้นมีอะไรและอินารีจิตรกรทำไมมันต้องมาวาดรูปมันทำไปเพื่ออะไรทำไปทำไม โอเคเรือมาถึงเกาะแล้วนะครับเนี่ย อืม อ่าลงมาแล้ว สามสิบสามนะครับ ไอคนหน้าสุดนี่คือไอ้นี่นะ หัวหน้าแม่ทัพคือผู้นำทีมนะครับหัวหน้านักสำรวจนั่นเองของปาร์ตี้สามสิบสามนะครับ เออผม <laughs> ผมไปคุยมาแล้วแต่ผมอาจจะไม่ได้ตัดลงนะครับเพราะมันยาวเกิน เสียงอะไรก๊อกแก๊ก เฮ้ยคน มีคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคนแก่ ไม่น่าเป็นไปได้นี่คนแก่น่าจะถูกคอมมาดเอ้ยกอมาดหายไปแล้วนี่ ทำไมมีคนแก่ มันถือไม้เท้ามันต้องแก่แน่นอน โอ้ อาจจะมาช่วยเราก็ได้ สวัสดีคุณลุง
Get ready.
เตรียมพร้อม โหเสกดาบได้เลย โคตรเท่เอ๊ะให้อารมณ์เหมือน feel Final Fantasy King Grave เหมือนกันนะเคยดูไหมครับ เออคล้ายๆ King Grave นะ เข้ามาแล้ว ยังไง คุณ
You're old.
คุณแก่แล้ว
How did you...
คุณรอด
How did you survive the Gommage?
รอดจากการกอหมาดได้ยังไงอ่ะ เออแก่ น่าจะหกสิบอัพ
Which expedition are you from?
คุณมาจากภาคีสำรวจที่ อุ๊ย อ๋อ มัน ทำอะไร หัวจ๋าตัวลาก่อนเอ้ยตัวจ๋าหัวลาก่อนถอยไปถอยไป ชิบหายแล้วโอ้โห อะไรเนี่ยเพิ่งลงเกาะ เออ เอาไอ้ลุง ไอ้ลุง <laughs> มึงทำทำไมเนี่ย โอ้เละเทะเออเพิ่งมา
Man! Stop! Come on, we need to go!
บ้าเอ้ยกุสตาฟเร็วเราต้องไปแล้ว โอ้จริงๆเหมือน Final Fantasy King Grave นะครับแอนิเมชันน่ะ เออ feel นั้นเลยผมชอบนะ
He's not following.
มันไม่ตามมา
Putain! What the fuck?
บ้าเอ้ยอะไรวะ
Who the fuck was that?
ไอ้แก่นั่นมันใครกันอะ
What do we do now?
บ้าจริง เราจะทำไงดี
Regroup at the rally point.
รวมพลที่จุดนัด พบ
The Indigo Tree.
ที่ต้นไม้ โอ้โหตัวอะไรวะ โอ้ไปแล้วไปวิ่งวิ่งวิ่ง โอ้โหแล้วมาตอนกลางคืน โอ้ทุกคนตายหมดเลยเหรอ เฮ้ย โอ้โหสัตว์ประหลาดมือ
Keep going!
ไปต่อไป โอ้เพื่อนมาช่วย
Come on! Move!
เร็วเข้าขยับสิ
Fucking snap out!
ตั้งสติหน่อยสิว่า โอ้โหโดนแดกไปแล้ว เหลือเราคนเดียวเหรอ ขอโทษครับผม <laughs> พอดีผมผ่านทางมาเฉยๆผมจะกลับแล้ว ผมกลับแล้วผมกลับแล้ว <laughs> อย่า อะไรอะโอ้โห พาไม่ทำไปห้าเออ เรียบร้อย ผมตายเหรอ โอ้โหเพิ่งองค์ที่หนึ่ง โอ้โหเละเทะทั้งปาร์ตี้เลยแล้วไอ้แก่นั่นมันใครวะมันทำทำไมเนี่ย